งัวเพิ่งเข้าตลาดจ้ะงัวเพิ่งเข้าตลาด
ฮู้บ่ครับนี่ฮู้บ่ อ๋อเพิ่งเข้าตลาด
แม่น
<laughs> งามครับกำลังดีเลยเนี่ยเอาหมอเอาไปเลี้ยงเลยเนี่ยอยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านคำบักหนามจ้ะ
คำนานมีเบอร์ติดต่อบ่
มีอยู่จ้ะ
ขอเบอร์หนะครับ
061
061
07
ครับพี่น้องก็ยังชมไปเรื่อยๆครับ ว่างัวหลายครับ งัวหลายยังใช้ตัวใด ใกล้ตัวใดก็ท้ายตัวนั้นแหละครับพี่น้อง นี่เจ้าของเพิ่นอยู่นี่ เอาลูกนี้ลูกนี้โชว์เนี่ยโชว์หุ่นเนี่ย ตัวไหนพ่อ
37
37บ่ตัวนี้
แม่น
โอ้ สูงประมาณ120นี่นะครับเนาะเป็นบ่
แม่น 130
130เพิ่นเปิดไว้37ครับตัวนี้7 เดือน
ภาษาหน่อย
ครับ37อยู่บ้านไหนพ่อ
เป๋
ฮะ
เป๋
โอ้มันเป๋ที่เบอร์โทรบ่ติดต่อ
นี่
ครับเบอร์โทรเลยครับ
096
096
930
930
9661
9661ครับผม ครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อพอเพิ่นได้นะครับ
เออ
พออย่างครับ
พ่อพด
ฮะ
พ่อพด
พอโพสนะครับ เดี๋ยวผม
ไปแจ้ง
<laughs> ครับ ผมสิถ่ายรอบๆให้เบิ่งนะครับ
ครับ เอาอยู่ดอก เป็นลำปีจังหน่อย
ลำปี เพิ่งหายเนาะ หายแล้วนะครับ ลำปีสักหน่อยเพิ่นว่า หูอยู่ครับหมอเอาไปเลี้ยงเนาะ ครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับเดี๋ยวเบอร์โทรผมลงให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
เขาเลี้ยงเบิด
ได้ปะ
เลี้ยงนี่
<laughs> เออ
เลี้ยงเบิด
อันนี้เพิ่น กำลังต่อราคากันครับ เพิ่นกำลังต่อราคากันอยู่
ได้เพราะไร เท่านั้นแล้ว
เอ้ยลูกกระตาหน่อยนึงหับโคเลยหับโค
เท่าไหร่ เท่าไหร่ครับไอ้
เพิ่นเอิ้นไปเท่าไหร่บ่นั่นนี่เจ้าของเพิ่น
56
56
แมน
งามเนาะ
งาม
งามงาม แข้งขาใหญ่56
ได้56เบิ่งเอาไปได้รูปได้
เออ
โอ้เฮ้ยตายกัน
หูคือสิตายมันวะ
โอ้ครับ
อยู่บ้านใดครับ
โยกุชม
กุดชุ่ม อืม
โอ้หลักดี เกิด
โอ้โหเหมาะ เอาไปเลี้ยง52เพิ่นว่า
พูดไปทั้งหมด ผมอะไรไม่เป็น
เออมีเบอร์บ่ครับ
นี่เบอร์อยู่
เบอร์ติดต่อนะครับผม
เดี๋ยวหากัน 062
062
384
384
9848
9848นะครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อพ่อเพิ่นได้ครับชื่อพ่อหยังครับ
พอจอย
พ่อจอยนะครับ พ่อจอยนะครับติดต่อพ่อจอยได้นะครับอยู่กุดชุ่มเพิ่นว่า
ชุ่ม
มาตลาดหนองพอกครับ งัวตัวนี้สมบูรณ์งาม แข้งขา แข้งขาใหญ่ ประกันมันว่า ประกันตำหนิโอ้มีตำหนินะครับ รับประกันได้ โง่หูเอาไปเลี้ยง ครับขอบคุณครับพ่อ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เชื่อพี่เคยตัวเลือกเอามาที่เอามาตัวเลือกอะ สามตัวนี้เนาะ
ก็ไปสร้างหา500ตัวนี้
ฮะ ซื้อราคาวันนั้นเขาเรียกว่า
30,000
ตัวนี้30,000ตัวนี้30,000นะครับ ท้องแล้วเนาะ ท้องแล้วตัวนี้เท่าไหร่
เดือน7 เดือน
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้มันเศร้าหา
โง่โค้มเศร้าหา แม่ลูกครับ อันนี้แม่ลูกครับ เศร้าหา ตัวนี้30,000ครับผม ผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อ นายฮ้อยพ่อกอย นายฮ้อยพ่อกอยนะครับ เสื้อเลือกอะ 9,500บ่เนี่ย
ไทยแลนด์
9,500คนวะไทยแลนด์ ตอนนี้เป็นเวลา7 โมงนะครับก็ การต่อรองราคาก็ยังดำเนินกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็จนสิฮอดพุ่นละครับ9 โมง 10 โมงพุ่นละ จั่งสิเลิกกันนะครับ ครับตอนนี้ครับ8 โมงเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งงัววากิวครับวันนี้ อันนี้คือวากิวครับ วากิวนี่สักปีแล้วครับอายุเพิ่น
ห้วย จักแล้วเด้อปีนี้พวกกับบ่ฮู้
<laughs>
2 ปี
2 ปีเนาะประมาณ
อยู่ว่างนี่แหละครับ
ต้นสูง 130บวกครับ140นี่แหละ
30 บวกอยู่แล้วครับ
เปิดเท่าไหร่พ่อ เปิดเท่าไหร่พ่อ
นี่บ่
เปิดเท่าไหร่
เปิด 3,000 ครับ 43
43นะครับ
ครับ
เปิด43
ลุงโยนซื้อมัน
อยู่บ้านใดอยู่บ้านใดครับ
แคดอนแคดอนครับ
พุทธแกดอนเปิด43นะครับ มีเบอร์โทรบ่พ่อ
มีอยู่
เบอร์
062
062
994
994
7191
7191นะครับอันนี้ว่ากิ่วงามๆครับ ยังสมบูรณ์เลยนี่ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งรอบๆนะครับ พูด วันนี้ผมเจอ
ซ่องได้แล้วครับ
ช่องภูไทมุกครับผม วันนี้ผมเจอช่องใหญ่ครับ ไปฝากเนื้อฝากตัวกันก่อน ไอ้แพนมาหาผมเนี่ยผมฝากช่องเนี่ย <laughs> ครับขอฝากช่องเลยเด้อครับช่องภูไทมุกครับผมน้องไม้ น้องไม้นะครับ ครับมาพ้อกันอยู่นี่ครับ ครับผม FC เพิ่นนะครับ <laughs> ฝากช่องเลยเด้อครับ
บ่าวภูไทมุกเนาะ
ครับผม
นี่บ่นี่บ่
ใส่น้อยจากของเพิ่น
ไปหูเจ้า ไปแล้วก็จะไปเห็นเจ้าเจ้าอยู่ไปทางจังหวัด บ้านเขายังได้ไปนั่งกินเหล้า
ของมาอยู่อ่ะ เอานี่ก็ได้สินะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่เนาะครับนี่
จ่ายสด
เปิดไป65จ้ะ
65เนาะ วัวปีกว่าเนาะครับเนี่ยแม่นบ่
จ้ะ7 เดือนจ้ะ
7 เดือน โอ้7 เดือนใหญ่เท่านี้ นี่ แข้งขาดีครับงาม หู้บ่ครับนี่หู้บ่
เข้าตลาดจ้ะงัวเพิ่งเข้าตลาด
อ๋อเพิ่งเข้าตลาด
แม่น
<laughs> งามครับกำลังดีเลยเนี่ยเอาหมอเอาไปเลี้ยงเลยเนี่ยอยู่บ้านไหนครับ
อยู่บ้านคำบักหนามจ้ะ
นั่นมีเบอร์ติดต่อป่ะ
มีอยู่จ้ะ
ขอเบอร์นะครับ
061
061
075
075
0809
0809นะครับ งัวงามหมอเอาไปเลี้ยงครับมีใบมีดอกครับนี่
มีจ้ะ ลูกสติงเล
ฮะ
ลูกสติงเลจ้ะ
สติงเลนะครับ ผมสิถ่ายรอบๆนะครับ วัวเพิ่งลงตลาดครับ เบิ้งแข้งขา ครับผมผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ครับเดี๋ยวผมสิลงเบอร์ให้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ ครับ นี่มานำกันบ่นี่
แม่นจ้ะ
เท่าไหร่ครับตอนนี้เปิดให้เลย
57จ้ะ
57นะครับ มานำกันนะครับ57ครับครับผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้ครับเดี๋ยวผมสิลงเบอร์ให้นะครับ ขอบคุณครับผม